عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ เรามารู้จักชาเย็น เอกลักษณ์โดดเด่นของชาคือความหอมของชา วันนี้จะพานักเรียนมาลองชงชาเย็นดื่มเองง่ายๆที่บ้าน มามะ ชงชาเย็นดื่มกันเถอะ ก่อนที่นักเรียนจะมาชงชาเย็น มารู้จักอุปกรณ์และวัตถุดิบในการชงชา อันดับแรก ถุงกรองน้ำชา 2. กาต้มน้ำ หรือกาต้มน้ำไฟฟ้า ถ้านักเรียนไม่มีกาต้มน้ำไฟฟ้า นักเรียนก็เอาหม้อหุงข้าวมาต้มน้ำก็ได้ ส่วนวัตถุดิบ วัตถุดิบก็มีผงชา ผงชามีสองชนิดคือ ผงชาตราม้ากับผงชาตรามือ น้ำตาล นมข้นหวาน นมสด หรือนมข้นจืด หรือครีมเทียม น้ำเดือด และน้ำแข็ง ส่วนผสมในการทำชาเย็น ผงชา 5 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล ครึ่งถ้วย นมข้นหวาน 3 ช้อนโต๊ะ นมสดหรือนมข้นจืด 3 ช้อนโต๊ะ ต่อไปน้ำเดือด 2 ครึ่งถ้วย แล้วก็ครีมเทียมตามใจชอบ และก็วิธีทำ ใส่ผงชา 5 ช้อนโต๊ะลงในถุงกรอง จากนั้นเทน้ำร้อนลงไปให้ท่วมผงชา และก็เขย่าถุงกรองชาไปมาเพื่อให้ใบชาโดนน้ำร้อนจนทั่ว ใส่น้ำตาลทรายและนมข้นหวาน ลงในแก้วผสมที่เตรียมไว้ ตามด้วยครีมเทียม และก็คนให้เข้ากัน พอครบ 5-10 นาที เราก็กรองน้ำชาลงไป จากนั้นเราก็เทน้ำชาลงในแก้วที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยนมข้นจืด นักเรียนพอจะทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้ลองมาฝึกทำใบงานดูว่านักเรียนทำได้หรือเปล่า เริ่มทำได้เลยครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับนักเรียน